สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งนะคะ กับ ATube ช่องนี้ช่องเดิมค่ะ ขอบพระคุณทุกท่านที่สละเวลาเข้ามารับชมช่องรวมถึงท่านที่ช่วยดูโฆษณาและคลิปวิดีโอจนจบคลิปให้ด้วย และหลายๆท่านที่ช่วยเขียนคอมเมนต์ให้ข้อมูลข่าวสารอัปเดตต่างๆมาให้อย่างมากมายเลย เป็นพระคุณอย่างสูงเลยนะคะ ต้อนรับวันฮาโลวีนค่ะ อ่า นะคะ ใกล้เข้ามาทุกทีแล้วน้องหลิงน้องออมนะคะ แน่นอนค่ะ ดาราคนมีชื่อเสียงหลายๆท่านก็ไม่อยากให้นะพลาดทุกเทศกาลก็ต้องมีทำคอนเทนต์อะไรออกมาเสริม และน้องหลิงน้องออมนะคะ เอไปส่องมาแล้ว แฟนโซเชียลต่างประเทศบอกว่า โอ้โห ดีเหรอเอ อืม มวยถูกคู่ เออ เขาบอกมวยถูกคู่ คือยังไงเอ เขาบอกว่าถ้าหลิงออมนะ สักเรื่องนะ จะเล่นแบบออกแนวอย่างนี้นะ เขาบอกเขา ship เลย เชียร์เลย ship เลย นะ ประมาณว่า โอ้โห คุณ เอาจริง โดยเฉพาะอย่างของพี่หลิงเขาบอกว่าเป็นโจ๊กเกอร์ใช่ป่ะ น้องออมเป็นสวมเป็นนางพยาบาลใน Silent Hill ใช่ไหม โอ้โห เขาบอกมวยถูกคู่ คู่เนี้ย ทั้งในจอนอกจอคือถูกคู่ และเอว่าสารที่น้องออม โดยเฉพาะของน้องออมนะ เอชอบของน้องออม เชื่อว่าหลายๆคนก็ชอบของน้องออม ของพี่หลิงก็ชอบ แต่ของน้องออมมันมี มันมี acting การแสดงด้วย แล้วก็ คือ เออ ถ้าพูดจริงๆ คือน้องเขามีไอเดียสร้างสรรค์ น้องออมเป็นเด็กที่มีไอเดียสร้างสรรค์ แล้วก็อันเนื่องมาจากการที่น้องเขาชอบเล่นเกมอะไรอย่างเงี้ยนะ มันก็จะเกิดไอเดียแบบว่าใช่ไหม แล้วงานพวกเนี้ยคือเสพ คือไอเดียสร้างสรรค์พวกเนี้ย มันจะเก๋ มันจะทันสมัย ก็ต่อเมื่อแบบ เออ ไปเสพงานเมืองนอกเยอะๆ อะไรอย่างเงี้ย มันก็จะเกิดแนวคิดสร้างสรรค์อะไรออกมา นะคะ เอาจริงทักษะการแสดงของน้องก็น่ากลัว แล้วคุณเห็นบาง บางช่วงบางตอนป่ะ ที่ ที่น้องออมใส่ ใส่รองเท้าส้นสูง แล้วแบบเหมือนจะล้มไม่ล้มแหล่อะ เออ อันเนี้ยฟีลแบบ มันคือการเก็บรายละเอียด detail เล็กๆน้อยๆ ที่หนังซีรีส์เมืองนอกเขาชอบทำอะ มันเป็นเรื่องเล็กๆน้อยๆ แล้วโคตรน่ากลัวเลย คือสยองเลย คือแบบ โอ้โห ซอมบี้นี่บี้ โดนบี้มาขนาดไหน อะไรอย่างเงี้ย เนี่ยมันเป็น detail อะไรอย่างเงี้ย เออ เด็กคนนี้น่าจับตามอง เด็กรุ่นใหม่คนไทย เด็ก Gen Z อ่ะ น้องออมคนนี้มีแววนะ ต้อง ต้อง น้องเขาอยากทำอะไรอย่างนี้แหละ ที่เขาชอบนะคะ เลิศ แต่อยากให้น้องคอหักให้ได้อีกนิดนึงก็จะเลิศมากเลย เอ๊ะ แค่นี้ก็น่ากลัวแล้วนะ คือน้องอะทรงสูงยาวชะลูดถูกไหม แข้งขายาวเพรียว ผอมๆอย่างเงี้ย แล้วพอมันเล่นเป็นบทนางพยาบาลผี นางพยาบาลผี มันก็เลยเหมือนนะ แล้วก็บวกกับทักษะการเต้นอะไรของน้องอ่ะ การเต้นอ่ะ การที่คุณไปหัดเรียนเต้นนู่นเต้นนี่อ่ะ มันเป็นทักษะการ movement ร่างกายนะ มันเอามาใช้ในการแสดงได้นะ ไม่มากก็น้อย จริงๆนะ แล้วดูน้องออมสิ ใช่ไหม ถ้าน้องออมในส่วนคอทำให้มันเหมือนคอหักได้มากกว่านี้นะ อือหือ นะ ถ้าแบบ ถ้าน้อง น้อง เอาจริงน้องออมอ่ะ หลักๆของน้องอ่ะ ไม่ใช่นักร้อง ไม่ใช่นักเต้นไง น้องเขาหลักๆเขามาทางเป็น เอ่อ ดาราหน้าจอใช่ไหม เพราะฉะนั้นทักษะการเต้นอะไรของน้อง น้องไม่ได้ น้องยังไม่ได้ไปเอาดีทางนั้นจริงจัง แต่ถ้าน้องไปเอาดีทางนั้นจริงจัง จะเอาดีทางด้านแบบเป็นศิลปินนักร้องอะไรละ นักเต้นแดนเซอร์อะไรด้วยอ่ะ คราวนี้ถ้าน้อง น้องออมนี่เอาไปเกลาแบบว่าใช่ไหม ไปฝึกเต้นฝึกอะไรอ่ะ คอ คุณเคยเห็นนักเต้นมืออาชีพป่ะ ที่เขาแบบว่ามันคืออาชีพของเขาเลย เขาเป็นนักร้องนักเต้นมืออาชีพ ถ้าคอหักอย่างนี้นะ ถ้าให้น้องลิซ่าเต้นนะ ลิซ่าแบ็คพิง โอ้โห เอ อย่างนั้นเลยเหรอ เออ มันจะดูออกเลยว่ามันจะแบบเหมือนคอหักเลยอ่ะ เอเชื่อว่าน้องลิซ่าทำเหมือน แต่น้องออมอ่ะเขามาในสายการแสดง แต่ละคนถนัดไม่เหมือนกัน แต่น้องออมทำได้อย่างนี้ก็คือว่าเลิศ แล้วก็แสดงให้เห็นเป็นอีกครั้ง เอใช้คำว่าอีกครั้งนะคะ ที่ได้เห็นฝีมือทักษะแนวคิดสร้างสรรค์ของน้องออมออกมาแล้วโคตรน่ากลัว แค่นี้ก็ปรบมือให้เลยค่ะ เออ และสารที่ต้องการสื่อเอว่านะ น้องออมบอกว่า เน่เน่แม่แม่และนะ ผู้บอหรือเปล่าไม่รู้ เนี่ยคือหนังผีสไตล์ที่หนูอยากเล่น ที่หนูบอกว่าอยากเล่นหนังผี อินนี่ก็บ้านผีปอบ อินนี่คือเอเอง <laughs> ก็จะต้องเอา เอาหลอนด้วย เอาตลกด้วย บ้านผีปอบน้องบอกไม่รู้จัก ฉันรู้จักแต่ Silent Hill มันต้องแนวอย่างนี้ จริงๆนะ คุณว่า Silent Hill นี่ถ้าเอามาทำเป็นแบบว่าดัดแปลง ดัดแปลงอะไรอย่างเงี้ยนะ การถ่ายทำอะไรอย่างเงี้ย คุณว่าใช้งบประมาณสูงไหม จริงๆ เอว่าน้องเขาอยากเล่นอย่างเงี้ย เออ เข้าใจป่ะ เดี๋ยวนะ เดี๋ยวมาดูกันนะ เอจะบอกว่าเรื่องราวใน Silent Hill มันเป็นยังไง แสดงว่าน้องเขาว่าไปดู เออะ ได้ยินแต่ชื่อแต่ไม่เคยดู ไม่เคยเล่นนะคะ ก็มามีน้องออมนี่แหละนะ มารับบทพยาบาลสาวแห่ง Silent Hill แล้วน่ากลัวชิบเป่งเลย ก็เลยไปค้นมาหน่อย เดี๋ยวจะมาบอกว่านะ ไอเดียคอนเทนต์สร้างสรรค์ที่น้องออมเขาเสพอ่ะ คุณไม่อยากรู้หรอว่าเมนที่คุณรักอ่ะเขาเสพอะไรมา เสพอะไรหรอเอ เสพคอนเทนต์ประเภทไหน เล่นเกมประเภทไหน ทำให้น้องเขามีแนวคิดประเภทไหนอะไรอย่างเงี้ย มีหน้าน้องถึงบ่นแล้วบ่นอีกว่าอยากจะเล่นหนังผีหนังผีหนังผี ไอเราก็ตามน้องไม่ทันแล้ว น้องไป Silent Hill เรายังบ้านผีปอบอยู่เห็นไหม เออ ติดตามน้องออมอ่ะ น้องออมน้องหลิงอ่ะ เราจะได้เรียนรู้อะไรแบบว่า อ๋อ เด็กรุ่นนี้เขาอย่างนี้ เขาโตมากับอย่างนี้ นะคะ โดยเฉพาะน้องออมอ่ะ เด็ก Gen Z อ่ะ เด็กไทยเก่งนะคุณ เพียงแต่ว่ามันอาจจะไม่ได้รับการสนับสนุนอะไรอย่างเงี้ย อย่างน้องออมอ่ะยังโชคดีนะคะ ที่บ้านซัพพง support เอเชื่อว่ายังมีเด็กไทยอีกหลายๆคนที่มีความสามารถ แต่อาจจะแบบว่า ขาดทุนทรัพย์ขาดโน่นขาดนี่ก็เลยแบบว่าโดยเฉพาะเขาก็ตั้งคำถามกันนะเด็กไทยอ่ะเวลาไปแข่งคุณเคยเห็นไหมไปแข่งโอลิมปงโอลิมปิกอะไรได้ที่หนึ่งตลอดไม่ที่หนึ่งก็ top five อ่ะนะแต่ทำไมพอออกมาทำงานหรือว่าใน part การทำงานการคิดค้นวิจัยโน่นวิจัยนี่อะไรอย่างเงี้ยทำไมของเรามันหายไปเลยอ่ะแล้วเด็กเก่งโอลิมปิกของเราหายไปไหนหมดจริงๆด้วยความเก่งระดับนั้นอ่ะการจะสร้างสรรค์นวัตกรรมอะไรให้กับประเทศมันมีนะก็ขาดงบประมาณไงเอโอ้พูดแล้วก็กุ้มกลับมาเรื่องอันนี้ดีกว่าหลายคนคือซื้อเลยแนวไอเดียความคิดนี้อ่ะที่น้องออมอยากเล่นหนังผีคือแนวนี้ใช่ไหมเออน้องต้องการจะสื่อสารออกมาแล้วนะประมาณนี้ประมาณนี้ฉันเล่นได้ฉันอยากเล่นเป็นผีอย่างนี้ไม่ใช่ผีที่ลอยไปอยู่บนขื่อเราก็ทำหน้าตากลัวๆหน้าตาน่ากลัวนะแล้วก็อาศัยคอสตูมอะไรให้มันดูน่ากลัวฉันอยากเล่นออกแนวซอมบี้ใช่ไหมเป็นซอมบี้ไหมเนาะออกแนววิญญาณร้ายอะไรอย่างนั้นนะคุณเอาจริงๆของคนไทยมีใครทำยังมีทำนะแต่ยังไม่ถึงมีทำนะแนวซอมบี้อ่ะอืมนะแต่ว่าอุ้ยถ้าทำถึงนะคุณเอ้ยให้มันรู้ซะบ้างเอก็เลยบอกว่าถ้าจะทำหนังแนวแนวซอมบี้เหมือน Silent Hill ที่น้องนำมาเสนออย่างเงี้ยมันใช้ต้นทุนสูงไหมคือถ้ามันจะใช้ต้นทุนสูงเราก็อย่าไปมีหลายตอนมากหลาย อี พี มากคุณถ้าทำเป็นแนว Silent Hill แล้วเป็น Girl Love นะจะเป็นอะไรที่เนี่ยจะเป็นการเปิดอันนี้จะเป็นการเปิดได้เลยให้กับประชาชนคนทั่วไปหันมาดู จี แอล เข้าใจป่ะมันได้เลยนะคือเนี่ยแหละวิธีการอย่างนี้แหละที่ทำจะจะเป็นการเปิดตลาดหลิงออมให้คนทั่วไปเขารู้จักคนทั่วไป straight อะไรที่เขายังไม่ได้ดู จี แอล ไม่ได้ บี แอล อะไรอย่างเงี้ยก็เพราะว่าเขาดูคอนเทนต์ถ้าคอนเทนต์มันแค่หญิงรักหญิงอะไรเฉยๆเขาก็มันมันก็ไม่ได้ตรงกับชีวิตจริงของเขาเขาก็ไม่อยากดูคนเรามันอยากดูก็เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับชีวิตจริงหน่อยๆใช่ป่ะแล้วหนังซอมบี้มันเกี่ยวกับชีวิตจริงยังไงมันก็ความกลัวไงคุณทุกคนน่ะส่วนมากก็มีความกลัวอยู่ข้างในจิตใจใช่ไหมแล้วถ้าเอา จี แอล มาเปิดโอ้โหถ้าผนวกตรงนี้ทำออกมาได้นะคุณเอ้ยจริงๆนะเป็นการเปิดตลาดอย่างแท้จริงโดยสมบูรณ์แบบเลยเพราะว่าคนทั่วไปถามว่าถ้าถ้าถ้าเป็น Girl Love แล้วน้องเอามาเล่นเป็นผีอย่างนี้ถามว่าคนดูไหมคนธรรมดาทั่วไปอ่ะตาสีตาสาดูมีแม่งน่ากลัวว่ะเฮ้ยขอโทษประพานอภัยไปจอยพูดจาหยาบคายตบปากนี่ทำไมน่ากลัวจังเลยอะไรขนาดนี้อะไรอย่างเงี้ยนะอันนี้เมื่อกี้ก็อรรถรสเกินไปหน่อยขอประทานอภัยนะคะตบปากแล้วปิ๊ะปิ๊ะปิ๊ะนะอ่ะอันนี้มาดูหน่อยเขาบอกโอ้โหเขาบอกหลิงออมมีจริงอีกแล้วคือคนนึงก็โจ๊กเกอร์คนนึงก็อะไรแต่งานเนี้ยเรียกได้ว่าของน้องออมมีมี acting ด้วยไงแล้วทำแบบโอ้โหน่ากลัวแล้วก็การถ่ายทำเนอะคุณ น้องออมไม่ให้เสียชื่อสถาบันนะปอโทที่กำลังศึกษาหรอกเพราะว่าน้องออมเขาเรียนมาทางด้านนี้เลยนะคะน้องออมคงอยากได้สไตล์เนี้ยกำลังสื่ออยู่ว่าที่ฉันบอกหนังผีคือหนังผีอย่างนี้แม่แม่นะตามหนูมาตามหนูมาหนูอยากทำหนังผีแบบนี้เอออยากเล่นหนังผีแบบนี้แม่แม่นะเออน้องต้องการจะตะโกนบอกแล้วได้โอกาสซะเลยคุณดิวเข้ามาดูบอกเอออันนี้น่ากลัวจริงคุณดิวอ่ะเอาจริงรู้แหละว่านะต้องทำอะไรยังไงเพียงแต่ว่าด้วยความที่เป็นบริษัทใหญ่อะไรอย่างเงี้ยบางทีมันก็ขยับขยบอะไรได้ไม่มากคุณนะแต่การลงทุนถ้าน้องออมจะทำแนวผีอย่างเงี้ยเอว่าเกิดนะแต่ว่าต้องต้องทำให้ดีทำให้ถึงนะจริงทำทำต้องทำให้ดีทำไม่ดีอย่าทำนะถ้าทำไม่ดีคิดว่าทำออกมาไม่ดีเราไปแนวอื่นเลยค่ะเอาที่ง่ายๆเพราะหนังแนวนี้มันแปลกใหม่แล้วมันยากแต่มันถ้าถ้าทำสำเร็จมันคุ้มค่าแก่การลงทุนนะเพราะคุณแมสเลยค่ะคุณเอาไปขายได้ทั่วโลกเลยค่ะไม่ได้ว่าเอา Silent Hill มานะเดี๋ยวติดลิขสิทธิ์เลียนแบบเลียนแบบแต่เอาแนวอย่างเงี้ยให้น้องออมแบบคอหักคอหักอย่างเงี้ยนะเออน่ากลัวนะคือมันอาจจะเป็น part ที่น้องเล่นเป็นผีก็น่ากลัวอย่างนี้ไงแล้วก็อาจจะเป็นอีก part หนึ่งที่เล่าสาเหตุของการมาเป็นผีที่น่ากลัวอย่างนี้อะไรอย่างเงี้ยน้องก็นะใน part ในหนังนะอันนี้เองก็จินตนาการไปเรื่อยก็คือเป็น part ที่น้องน้องไปโดนอะไรมาทำไมน้องถึงคอหักอะไรอย่างเงี้ยก็ยังเป็นสวยๆอยู่เข้าใจป่ะเพราะฉะนั้นในหนังผีมันก็จะมีตอนที่น้องออมสวยก่อนที่จะเป็นผีเธอเคยสวยมาก่อนแต่เธอโดนรังแกโดนหักคออะไรอย่างเงี้ยพอกลายเป็นผีเลยเป็นผีคอหักอันน่ากลัวอะไรอย่างเงี้ยแค่พูดก็ขนลุกแล้วอะนะคะขนลุกเพราะอะไรกลัวดิเออนะไหนมาดูแต่ละคนคือชอบลุคนี้ของน้องออมมากๆเอก็ชอบนะคะน้องเขาความคิดสร้างสรรค์เลิศนะบอกโอ้โหหลิงออมไปกันได้มวยเข้าขากันทุกจักรวาลที่พวกเขาจูงมือกันไปใช่ค่ะบอกแฟนหนังสยองขวัญตัวจริงต่างชื่นชมกับความบ้าคลั่งของคอนเทนต์ที่น้องออมเลือกมาในวันฮาโลวีนนี้เออนะอยากบอกน้องออมเลยว่าน้องออมไม่เคยทำให้ผิดหวังเลยจ้ะที่รักจริงคือรู้เลยว่าแบบตั้งใจอ่ะเออคือสิ่งหนึ่งนะที่ที่ช่องสามต้องดูอย่างเงี้ยคือจะทำอะไรออกมาต้องทำอย่างตั้งใจเออคอนเทนต์อาจจะไม่ต้องแบบว่ายาวก็ได้นะอาจจะแปด อี พี หรือถ้าทำไม่ถึงจริงๆก็ห้า อี พี อะไรอย่างเงี้ยแต่เอาให้ให้สุดให้หลอนนะคะเออนะแล้วมันจะมันจะเดี๋ยวนี้คนมันมีช้อยให้เลือกเยอะเพราะฉะนั้นคุณต้องทำดีด้วยอ่ะนะคะ อันนี้บอก โอ้โห ฉันขอยกมือให้กับนะ ด้านเกมเมอร์ของออมเลยอ่ะ เออ คือแบบทำถึงทำถึงนะ หลายคนบอก อ๋อ เข้าใจแล้วที่น้องต้องการจะบอก แต่ในฐานะแฟนหนังสยองขวัญฉันชอบของน้องออมมากเลยอ่ะ ถามจริงเลยนะ มีใครกลัวเรื่องนี้บ้างป่ะ อืม ฉันน่ะโตมากับการดูหนังผีมากมายอ่ะ ดังนั้นฉันไม่กลัวเลยนะ แต่จากสิ่ง จากสิ่งที่ฉันเห็นในพวกทวิตนู่นนี่นั่นตอนนี้ บางคนกลัวจริงๆนะ จริงคุณ โห มันเป็นวิธีที่น้องออมผสมผสานอารมณ์ของเกมสยองขวัญ บวกเข้ากับคอสเพลย์ บวกเข้ากับ acting ชั้นยอดเข้าด้วยกันน่ะ น้องออมสุดเลย เออ จริง จริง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  นะคะ เออ ความรู้สึกแบบน่ากลัวในเกมสยองขวัญใช่ป่ะ บวกกับการแต่งคอสเพลย์ของน้องออมและบวกนะคะ ทักษะฝีมือการแสดงผีอ่ะ สามอย่างนี้พอบวกด้วยกันเข้าไปคือสุดยอด อืม จริง บอก โอ้โห น้องออม ความสามารถล้วนๆ อืม จริง น้องออมรสนิยมดี เอบอกแล้ว รสนิยมดี นะ คืออะไรเอรสนิยม คือไม่ว่าคุณเห็นการแต่งกายน้องไหม ในเวลาส่วนตัว ใครๆก็ชอบ น้องอาจจะดูบอกว่าเป็นไก่เน่า น้องชอบถล่มตัวเองว่าน้องเป็นไก่เน่าตอนอยู่นอกจอ ไม่หรอกค่ะ นั่นแหละสไตล์ที่แท้ทรูที่คนเขากำลังตามหา เนาะ เขาบอกว่าพระเจ้าได้โปรด ช่วยดัดแปลงนิยายสยองขวัญเหนือธรรมชาติแนว จี แอล เออ คิดเหมือนเอเลย นะ ถ้าทำแนวอย่างนี้ได้แล้วเป็น จี แอล อันนี้แหละจะเป็นการเปิดตลาดให้มัน พับลิก ไปถึงทุกกลุ่มทุกวัยได้อย่างแท้จริง แต่คุณต้องลงทุนต้องทำให้ถึงนะ ทำไม่ถึงคือก็แบบก็ยังไม่แจ้งเกิดนะ ถ้าคุณทำถึงทำแบบ ถ้าได้เลเวลที่น้องออมทำสื่ออันนี้ออกมา ฮาโลวีนอ่ะ ก็โอเคแล้วนะ ก็โอเคแล้วนะ อืม ไหน บอก นี่เป็นบ้าไปแล้ว ฉันตกใจแทบแย่เลย เห็นน้องออมทำอย่างเงี้ย คือตกใจ น่ากลัว บอก โอ้โห เปิด ไอ จี มาก็เจอโพสต์แรกเลย ดีใจจัง นะคะ ฉันชอบทุก movement ของน้องออม ที่น้องออมทำอ่ะ ร่างกายน้องออม มันสมจริงมาก ฉันรักเธอมากน้องออม เธอเป็นศิลปิน ใช่ เป็นคนมีไอเดียสร้างสรรค์ นะคะ บอกยินดีต้อนรับสู่ Silent Hill เออ โอ้โห แล้วดูน้องออมเล่นเด้ บวกทักษะฝีมือการแสดงเข้าไป โอ้โห น้องออมทำได้แล้ว น้องออมเป็นนักแสดงที่ยอดเยี่ยมกระเทียมดอง อืม บอกว่าไหนไหน ก็ฉันบอกแล้วไง นะ ฉันทนไม่ได้ ฉันเห็นหนังผีไม่ได้ ฉันดูหนังผีไม่ได้ นะ อืม บางคนก็คือกลัวแล้วบอกว่าน้องออมอย่าเล่นหนังผีเลย พี่หลิงคนนึงหรอก อีกคนนึงบอก เล่นไปเลยน้องออม ฉันอยากให้น้องออมเล่นในโปรเจกต์หนังสยองขวัญแบบนี้ perfect เออ เห็นไหม เห็นไหม ฉลาดนะในการทำคอนเทนต์อย่างเงี้ย คล้ายๆเป็นการซาวเสียงด้วย แล้วก็เป็นการสื่อความอยากของตัวเอง หนูอยากได้แนวนี้ค่ะ แม่ๆ ผู้บอทีม หนูอยากได้หนังผีแนวนี้ที่หนูบอกหนูอยากเล่นหนังผีคือแนวนี้ค่ะ Silent Hill ค่ะ อืม นะบอก โห สมแล้วที่เป็นวันฮาโลวีน คือน้องทำถึงมาก ของน้องหลิงก็สวย เออ ไม่ใช่ ของน้องหลิงก็ ก็ ก็ดูเท่ๆน่ะ หลายคนก็บอกว่าเท่เนอะ เออ มันจะออกแนวภาพนิ่งก็ไม่ได้ acting อะไรด้วย แล้วก็แบบ ใช่ไหม ถ้ามี acting joker อะไรเยอะๆหน่อย ก็ อืม แล้วก็มุมกล้องด้วย มุมกล้องน้องหลิงนิ่งไป ของน้องออมคือเล่นกล้องด้วยแบบบุบบับบุบบับ โคตรน่ากลัวเลย แล้วก็แสง เดี๋ยวดำ เดี๋ยวสว่างอะไรอย่างเงี้ย เออ มันต้องอย่างเงี้ย บอก โอ้โห ไม่คิด คิดไม่ถึงเลยว่าน้องออมจะแต่งเป็นคอสเพลย์พยาบาลซอมบี้จาก Silent Hill ที่ฉันชอบอ่ะ ดีใจมากๆเลยอ่ะ ที่ได้เห็นน้องออมทำแบบนี้ เออ นะคะ เขาบอก คืองานนี้อ่ะ มีแต่เสียงชม คราวนี้สนใจกันไหมว่า Silent Hill ที่น้องเนี่ย น้องสนใจเนี่ย มันเป็นแนวไหน เพราะว่าถ้าน้องออมเลือกเรื่องนี้มาแสดงว่าน้องออมชอบ ชอบเล่นหนังผีอะไรอย่างเงี้ยนะ วันก่อนก็เล่นเรื่อง เออ เล่นเกมอะไรนะ เกมฝันป่ะ Nightmare ป่ะ ฝันร้ายอ่ะ เกมฝันร้าย อันนี้ก็เกมแบบน้องนี่นะ แต่เรื่อง เรื่อง เรื่องแต่ละเกมแต่ละเรื่องที่น้องเลือกขึ้นมาคือแบบ มันเป็น ถ้า ถ้า ถ้าทำได้ถึงจริงๆนะ มัน มันสามารถเปิด เปิดตลาดหลิงออมได้เลยอ่ะ เออ มันเป็นอะไรที่แปลกใหม่ในวงการบันเทิงบ้านเราอะไรอย่างเงี้ย น้องอยากทำดูก็รู้แล้ว ก็คือไหนเขาบอกเขามาสรุปให้หน่อยว่า Silent Hill เนี่ย มันมีหลายภาคใช่ไหม คุณต้องฟังดีๆนะ เพราะอะไร เพราะ Silent Hill อ่ะ มันเป็น เดี๋ยวนะ เอไปหาวิกิมาตกลงมันเป็นของประเทศไหนกันแน่ เป็นวิดีโอเกมแนวผจญภัยสยองขวัญ ผลิตโดยบริษัทโคนามิประเทศญี่ปุ่น ตกลงของญี่ปุ่นนะคะ มีหน้าเนื้อหามันแบบซับซ้อนนะ คุณฟังดีๆนะ เขาบอกมีเนื้อหาเกี่ยวกับเมืองสมมุติในอเมริกาที่ชื่อ Silent Hill ซึ่งมีอำนาจประหลาดอันจะส่งผลให้จินตนาการและความปรารถนาอันแรงกล้าของบุคคลกลายเป็นความจริง คือใครที่คิดอะไรอย่างแรงกล้าจะเป็นความจริงใน Silent Hill วางจำหน่ายครั้งแรกในปี หนึ่งพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า โอ้โห เป็นเกม ยี่สิบ เกือบ สามสิบ ปีแล้วเนอะ อันนี้ สองพันยี่สิบห้า ยี่สิบ เกือบ สามสิบ ปีแล้วค่ะ ในเครื่อง PlayStation และประสบความสำเร็จก็เลยสร้างภาคต่อๆออกมานะคะ ทีนี้เรามาดูกันหน่อยเขาบอก Silent Hill เป็นเกมแนวสยองขวัญอีกเกมหนึ่งที่มีรูปแบบการเล่นเป็นเอกลักษณ์นอกเหนือจากเกม Survival Horror ทั่วไป นั่นก็คือเขาจะจุดเด่นเขานะ เออ ญี่ปุ่นมันเก่งอย่างนี้นะ เขาบอกว่าในเกมนี้เน้นที่การจำกัดวิสัยทัศน์ของผู้เล่นทำให้ผู้เล่นมองเห็นไม่ชัด มืดมืดมัวมัวนะคะ ยกตัวอย่างบรรยากาศตอนกลางวันในเกมจะถูกปกคลุมด้วยหมอกหนาจัด คือมองไม่ค่อยเห็นอะไรอ่ะ อันเนี้ยพอเรามองอะไรไม่ค่อยชัด ไม่ค่อยเห็น เราจะเกิดความกลัวโดยอัตโนมัติ เขาเล่นกับใจคนนะ พวกญี่ปุ่นพวกนี้ละเอียดนะ เขาบอกส่วนตอนกลางคืนก็จะมืดสนิท มีเพียงแสงจากไฟฉายที่ส่องให้เห็นบริเวณรอบข้างเพียงเล็กน้อยเท่านั้น ทั้งสองวิธีนี้ทำให้ผู้เล่นจะมองเห็นศัตรู หรือสภาพแวดล้อมก็ต่อเมื่อเข้าใกล้ในระยะหนึ่งแล้วนะคะ เออ โดยตัวเกมยังมีอุปกรณ์อีกชนิดหนึ่งได้แก่เครื่องรับวิทยุขนาดเล็ก ซึ่งจะคอยส่งเสียงรบกวนออกมาเพื่อเป็นสัญญาณเตือน ให้ผู้เล่นทราบว่ามีศัตรูอยู่ในบริเวณใกล้เคียงนั้น อย่างไรก็ตามแม้จะจัดว่าเป็นระบบที่ช่วยเหลือผู้เล่นจากการถูกจำกัดทัศนวิสัย แต่ในทางจิตวิทยาก็ถือว่าเป็นความเพิ่มความน่ากลัวให้ผู้เล่นเช่นเดียวกัน หากการรับรู้การมีอยู่ของศัตรู ก็คือเรารู้ว่ามีศัตรูอยู่แต่เราไม่สามารถมองเห็นได้คุณกลัวไหมล่ะ โคตรกลัวเลยเอ นะ เออ นี่แหละเขาบอกว่า คือการออกแบบศิลปะของเกมนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ดึงดูดใจผู้เล่น ไม่ว่าจะเป็นสัตว์ประหลาด ฉาก นำเสนอด้านวิปริตและบิดเบี้ยวในจิตใจคนออกมาในรูปของสนิมเหล็ก คราบเลือด ลวดหนามต่างๆ บรรยากาศของเกมออกไปทางน่าเกลียดน่ากลัวและมีความรุนแรงสูง จนทำให้เกมนี้ได้รับเรท เอ็ม มาเลเซียนะ นั่นก็คือสำหรับคนอายุ สิบเจ็ด ปีขึ้นไป อืม เพราะมันค่อนข้าง dark มากๆเลยอะค่ะ จริงๆอะเนื้อเรื่องเกมก็สนุกด้วยนะ แต่มันจะยาวมากเลยอะเกรงว่าทุกท่านทำงานอยู่ไม่น่าจะได้ฟัง เดี๋ยวกลัวจะไม่ได้ฟังกัน คือเนื้อหาเกมค่อนข้างซับซ้อนเองยังชอบเลย เดี๋ยวถ้ามีเวลานะ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังในคลิปถัดไปแล้วกัน คือน้องออมเสพอะไรเราก็อยากจะเสพตามไปด้วยจะได้รู้ว่า อ๋อ เดี๋ยวนี้เด็ก Gen Z เขา เขาผ่านอะไรมา เขาโตมายังไง เขาเสพคอนเทนต์แบบไหน เราพวกเราอ่ะจะได้ไม่ ไม่ตกรุ่นนะคะ เออ ถ้าเป็นสินค้าก็คือไม่ตกรุ่นก็คือก้าวตามไปกับน้องออมนี่แหละเด็ก Gen Z ของแท้ ของแท้ โอเคป่ะ นะ เดี๋ยวถ้าว่างๆ เดี๋ยวจะมาเล่าเนื้อหาเรื่องในเกมจะได้รู้ว่า อ๋อ ที่น้องออมอยากสื่ออะ อยากเล่นหนังผีแนวนี้นะจ๊ะ อ่ะ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวกลัวจะยาวไป เดี๋ยวถ้าใครคิดเห็นว่ายังไงก็มาร่วมคอมเมนต์กันได้ ใครอยากฟังเนื้อหาเกม อยากรู้คอนเทนต์ที่น้องเสพ มา มาคุยกันได้นะ เดี๋ยวเอจะทำให้ในคลิปถัดไป ถ้าว่างๆ <laughs> ตอนนี้ไม่ว่าง อืม นิดหนึ่งนะคะ เอาล่ะ สำหรับคลิปนี้ร่วมแสดงคอมเมนต์ความคิดเห็นกันได้เลยที่ใต้ล่างค่ะ ขอบพระคุณที่รับชมนะคะ